สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister. M Channel ครับโอ้ยปัญหาใหญ่ เข้าสวนมาอีกแล้วครับในเรื่องของ ช่วงฤดูฝนนี้นะครับเป็น โรคที่ค่อนข้างจะสาหัสสากรรจ์เลยทีเดียวนะครับตอนนี้ใช้ไตรโคเดอร์มาไปแล้วนะโรคนี้นะ Mister M ใช้ไตรโคเดอร์มาไปละแต่ก็ยังบางต้นก็ตอบสนองได้ดี บางต้นก็ยังคงตอบสนองได้ไม่ดีนะครับจำเป็นจะต้องใช้เคมีเพิ่มนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าโรค ตากบตาเสือนะครับหรือโรคเชื้อรา ทางใบแล้วก็ก้านเนี่ยนะเชื้อราที่มันติดใบติดก้านเนี่ยโอ้โห มันน่ากลัวมากนะครับเพื่อนๆมันเวลามันติดแล้วมันกระจายนะใบทุกใบเนี่ย จะช้ำเป็นจุดวาวๆนะครับเป็นกลมๆเหมือนตากบตาเสือเลยเหมือนชื่อโรคเขาเลยนะครับแล้วก็ มันจะช้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะลงก้านนะถ้ามันไปติดที่ก้านลงก้านอีกก้านก็จะหักก็จะเริ่มช้ำเริ่มเน่านะแต่ระบบรากไม่มีปัญหาอะไร นะครับแต่มันก็จะไปเกิดปัญหาตรงที่บริเวณใบบริเวณก้านนะ วิธีการจัดการก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า Mister M จัดการยังไงบ้างแล้วก็จะทำอะไรต่อนะอย่างที่บอกว่าเราใช้ไตรโคเดอร์มาไปละนะครับเพราะว่าไตรโคเดอร์มาอาจจะเห็นผลช้าประมาณ 3-5 วัน นะครับแต่โรคมันดำเนินการไปเรื่อยๆนะเดี๋ยว วันนี้นะครับ Mister M จะต้องใช้เคมีเพิ่มเติมนะครับซึ่งเป็น ตัวยาที่ใช้ป้องกันโรคเชื้อราโดยตรงซึ่งก็เคยทำใน EP ผ่านๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันแต่ถามว่าวันนี้จะมาบอกมาดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดเฉพาะในโซนของ ต้นไม้ของ Mister M ที่วางไว้ด้านนอกนะครับที่ไม่ได้ไปอยู่ในพื้นที่ของโรงเรือนนะครับอยู่ด้านนอกรับน้ำฝน 100% นะครับรับแดด 100% มันมีผลกระทบทั้งข้อดีและข้อเสียสิ่งที่มันเป็นข้อดีก็คือต้นไม้ที่มันไม่เป็นโรคไม่มีนะครับมันก็เจริญเติบโตได้ดีส่วนต้นไม้ที่ได้รับโรคได้รับอะไรเงี้ยนะครับมันทรุดหนักเลยทีเดียวนะครับสิ่งพวกนี้มันมาจากน้ำฝนและลมนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยนะครับก็ กำลังหาวิธีการจัดการด้วยการทำ2วิธีนะครับวิธีแรกก็คือใช้ไตรโคเดอร์มาวิธีที่2คือวันนี้จะฉีดพ่น ทางใบในตอนเย็นนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆดูก็เดี๋ยวเรามาคอยติดตามผลกัน แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็เดี๋ยวเราจะดำเนินการในเรื่องของการตัดนะครับไม้ที่มีปัญหา ว่าแล้วเราก็ไปดูไม้ของเรากันเลยว่าตัวไหนโดนบ้างนะครับแล้วก็บางตัว Mister M ก็ตัดไปแล้วนะครับเพื่อตัดตอนเขานะครับไม่ให้มีผลกระทบต่อใบต่อไปก้านต่อไปหรือลำต้นนะครับไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นจากช้างเหลืองของเราเลยนะครับนี่ครับใบใหม่ของเขาขึ้นมา ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับใบใหม่ด่างสวยงามมากนะครับแต่ใบก่อนหน้านี้เห็นไหมใบก่อนนี้เนี่ยครับมีตัวตรงนี้แต่ต้นใบนี้ Mister M ไม่ตัดเพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มแห้งแล้วนะครับพี่เพื่อนๆเนี่ย เขาเริ่มแห้งแล้วบริเวณที่เป็นรอยเชื้อรานะครับ ก็แห้งแล้วน่าจะรักษาตัวเองได้แล้วและที่สำคัญก็ลงมาดู ตรงบริเวณก้านนะครับเนี่ย 2-3 ใบที่ไม่ได้ตัดไปนะครับยังตัดสดๆเลยตัดก่อนที่จะมาถ่ายให้พี่เพื่อนดูนะครับเนี่ยเห็นไหม นะระบบลำต้นเขาไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่เขาก็จะเกิดปัญหาตรงบริเวณเนี่ยนะครับ ตรงบริเวณใบนะมาดูต้นนี้เห็นไหมครับ Mister M ตัดออกไปหมดเลยนะครับใบที่มีปัญหาก้านที่มีปัญหานะครับกลัวเขาจะลงลำต้นนะเนี่ยลักษณะใบก็จะเป็นแบบมันแบบนี้เหมือนช้ำนะครับ เป็นใบกลมๆแบบนี้เป็นโรคตาแบบนี้นะครับช้ำๆนะมันเป็นเชื้อรานะครับ อันนี้เป็นไม้เพาะไข่นะครับฝากเพาะนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ตัดออกหมดเลยนะครับให้เหลือใบที่เป็นใบล่าสุดนะครับมาดูกันอีก ต้นนี้ นะครับสวยงามมากนะครับแต่ก็ต้องโดนตัดไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่ลูกเขาแล้วตอนนี้นะ ใบแม่ก็เหลือสักประมาณ1ใบ2ใบนะครับตอนนี้เห็นไหมฮะ ลักษณะโรคก็จะเป็นประมาณแบบนี้ครับ แต่ตอนนี้อันนี้ยังช้ำอยู่ปลายยังช้ำอยู่เพราะว่าอาจจะช้ำน้ำตอนเวลาเขาคายน้ำนะครับแต่ถือว่าโอเคละนะโรคก็จะมีลักษณะประมาณแบบนี้นะครับยิ่งต้นนี้เห็นไหมสวยๆที่ชอบถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ สวยงามมากใบล่าสุดเขายังเป็นแบบนี้ก็เลยยังไม่สามารถตัดได้นะครับ เพราะว่าหลอดเขาเพิ่งตั้งท้องนะอันนี้คือต้นลูกเขานะครับต้นลูกก็แอบติดมา 2-3 ใบเนี่ย โรคมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยลักษณะของโรคมันก็คือจะมีความช้ำแล้วเป็นวงเป็นวาวนะครับขอบนอกจะมีความช้ำแบบนี้พี่เพื่อนขอบนอกเนี่ย จะมีรอยช้ำแบบนี้ข้างในก็จะเป็นวาวแห้งสีขาวๆแบบนี้นะครับนี่คือเชื้อรานะ เนี่ยนะครับปลายใบที่บริเวณน้ำเขาคายน้ำออกมาแบบนี้ นะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูหนักๆอาการหนักๆคือนี่เลยครับโคโลคาเซีย อาการหนักมากนะครับตัวนี้ มันจะเป็นแบบนี้แล้วก็ มันก็จะทำให้ก้านเห็นไหม ช้ำเน่าลงไปแบบนี้นะครับก้านมันจะเสียหายไปแบบนี้ใบก็จะเสียหายแบบนี้เดี๋ยวกลุ่มนี้ต้องตัดออกหมดเลยนะครับก็เอามาให้พี่ๆเพื่อนดูไว้ตอนแรกว่าจะตัดออกทั้งหมดในเช้านี้ก็ เดี๋ยวจะไม่เห็นในรายละเอียดนะครับดูครับ โอ้โหปัญหาของโรคเนี่ยฮะ โรคเชื้อราตากบตาเสือนี่นะครับไม่ใช่ปูนนะครับ นี่คือโรคชนิดหนึ่งนะเกิดลักษณะใบก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะครับน่ากลัวมาก โรคนี้เอาทั้งหมดเลยนะครับทุกใบไม่มีข้อยกเว้น นี่นะครับใบใหม่ๆขึ้นมาเสียหายหมด นะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเริ่มต้นใหม่นะครับอันนี้คือ บอนกระดาษด่างขาวก็เป็นนะครับใบปกคลิปนี่เลยครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณแบบนี้โอ้โหนี่คือเจอแดดเจอฝน แล้วยิ่งเดี๋ยวถ้าเจอแดดอีกนะใบก็จะเหลืองนะครับใบก็จะเสียหายเลยนะครับ เนี่ยใครที่เลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยนะ ช่วงนี้ก็ระวังให้ดีเลยนะครับโรคนี้กำลังจะมาเห็นไหมครับเขาลงก้านก็จะลงประมาณแบบนี้นะครับช้ำลงก้านแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวเราก็จะตัดนะครับเนี่ย เป็นหลักฐานให้พี่เพื่อนดูเลยนะครับ โคนหรือลำต้นไม่มีปัญหานะพี่เพื่อนเนี่ยโคนหรือลำต้นไม่มีปัญหาแต่มันจะเกิดขึ้นที่ใบ แล้วก็ก้านนะครับประมาณแบบนี้ โรคนะครับเดี๋ยวเราก็ จะตัดทิ้งทั้งหมดเลย นะครับเพื่อป้องกันนะครับดูนี่นะฮะ เนี่ยตัดทิ้งทั้งหมดเลยนะครับเพื่อป้องกันแล้วก็จะเหลือไว้เฉพาะใบล่าสุดก็พอนะครับ เอาละครับก็น่าจะสรุปวิธีการรักษานะครับอย่างแรกเลยก็คือ Mister M จะตัดนะครับตัดต้นที่มีปัญหาเยอะๆคือตัดเตียนเลยนะครับเหมือนตอนที่ทำสาวโคโลครั้งที่ผ่านมาเลยนะครับตัดออกหมดเลยแล้วก็เอาใบไปทิ้งนะสองก็วันนี้จะเพิ่มนะครับในส่วนของเคมีภัณฑ์นะครับที่เป็นเคมีในการป้องกันเชื้อราเพราะว่าต้องการความรวดเร็ว นะครับถ้าเราใช้ไตรโคโนมาเนี่ยตอนนี้เรารอเวลา2วัน3วันเพิ่งแสดงผลนะต้นช้างบางต้นเนี่ยก็ตอนนี้เริ่มแห้งแล้วนะอาการเริ่มดีขึ้นนะครับ แล้วก็วิธีการที่3นั่นก็คือเราจะกำจัดนะครับ พวกที่ เขาเรียกว่าอะไรครับมีอาการใกล้เคียงนะเพื่อไม่ให้มันเกิดผลต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เรื่องที่เราไม่สามารถจัดการได้นั่นก็คือเราไม่สามารถป้องกันฝนและลมได้ตรงนี้ก็คือ เราจะต้องทำการดูแลและรักษาอย่างเดียวอันนี้ถือว่ามันไวมากนะไวมากใช่ไหมครับ Mister M ให้พี่ๆเพื่อนดูตอนที่ Mister M อัปเดต หูช้างด่างเหลืองลงตะกร้านะครับตั้งแม่10ต้น ผ่านมาแค่ 2-3 วันเองเห็นไหมครับต้นไม้เสียหายไวมากนะครับและสำคัญคือเชียงรายฝนตกทุกคืน ตอนนี้ฝนมันตกทุกคืนคือปัญหาหลักเลยคือน้ำฝนนะครับแล้วยิ่งเชื้อราได้รับความชื้นมันก็โอ้โหชอบมากนะครับมันตื่นเต้นกระดีกระดามันกระโดดไปต้นนั้นกระโดดไปต้นนี้นะครับมันนึกว่ามันมีความสุขมากนะครับแต่เราเป็นคนดูแลต้นไม้เรามีความทุกข์มากตอนนี้เราต้องจัดการต้นไม้ของเราคือพักหลังๆนี้ Mister M พยายามที่จะไม่ใช้เคมีนะครับเพื่อจะป้องกันในเรื่องของตัวบุคคลด้วยนะครับตัวสัตว์ด้วยนะหลายๆอย่างแต่บางอย่างเนี่ยมันไม่ได้มันจำเป็นจะต้องใช้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับที่เอามาแนะนำว่าใครที่เลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยนะไม้ใบทุกชนิดนะครับก็จะมีปัญหา พวกเรื่องของเชื้อราตามมานะครับ ส่วนไม้ที่อยู่ในโรงเรือนไม่มีปัญหาอะไรเลยพี่เพื่อนๆปกติดีนะครับ ใบเจริญเติบโตสวยงามนะครับ ใบออกเยอะมากนะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราจะเอาต้นอะไรนะ ชายชนมาแยกนะครับ ตอนนี้ชายชนเป็นกอใหญ่มาก สวยงามมากนะครับ แตกหน่อเยอะมากแสดงว่าหัวเขาใหญ่มากนะ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันดูว่าชายชนแตกกอเยอะๆแบบนี้นะ หัวเขาใหญ่ขนาดไหนนะครับ แต่เรื่องนี้วันนี้ก็เอามาแชร์กันก่อน ช่วยกันดูแลป้องกัน เผื่อบางคนเนี่ยอาจกำลังจะได้รับ เรื่องของน้ำฝนไป เพราะว่าช่วงนี้ภาคกลางก็ฝนก็ตกเยอะ ภาคตะวันออกภาคใต้ฝนตกเยอะนะครับ ต้นไม้ก็จะเริ่มมีปัญหาก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครดูแลฉีดพ่นเป็นปกติเนี่ยนะ อันนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ ของ Mister M เนี่ยภาคหลังๆเบานะครับ เบาเรื่องของยาไปนะ เพราะว่า อยากทำให้มันเป็นสวนไม้ที่มันค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ กับคนที่ดูแลด้วยกับคนที่มาดูด้วยนะครับ ก็เลยเบาเรื่องของเคมีภัณฑ์ลงไปใช้แต่ ในเรื่องของอินทรีย์อย่างเดียวนะ แต่บางอย่างคือมันไม่ทันเหตุการณ์อันนี้ต้องยอมรับเห็นไหมครับเกิดขึ้นปุ๊บ3วันเรียบร้อยหมดนะครับ โซนด้านหลังเนี่ยที่พี่เพื่อนเห็นตอนเนี้ยนะด้านหลังตรงเนี้ยนะครับโอ้เรียบร้อยหมดเลย เดี๋ยวเราต้องจัดการด้วยวิธีการของเราที่ Mister M ได้พูดไปนะครับ เอาละครับก็มาแนะนำพี่เพื่อนๆนะครับ ให้คอยดูแลต้นไม้ของตัวเองให้ดีนะครับ ถ้าเกิดปัญหาแล้วมันจะดูแลยากนะครับ เสียดายต้นไม้ เอาละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่อง Mister M ด้วย กับวันนี้พาทุกคนมาดู เชื้อราตากบตาเสือนะครับ มันไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียว ลาไปก่อนครับ